สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ได้เป็นทหาร ตั้งแต่เป็นทหารมา ผมได้ลากี่ครั้ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเราอยู่ที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่ 2 เดือน 2 เดือนนั้นเราจะไม่ ได้ลากลับบ้านเลย ก็คือ ต้องฝึกอยู่ที่นั่น 2 เดือน เสร็จปุ๊บเราฝึก 2 เดือนใช่ไหม มันจะมีการแยกหน่วย แยกหน่วยเสร็จ แล้วแต่ว่าหน่วยไหนปล่อยก่อน อย่างเช่นของผมกร กองเรือยุทธการ ของผมเขาจะให้ไปทำเอกสารหรือว่าไปจัดการเรื่อง แบบ จัดระเบียบอะไรของในแผนกของผมอยู่แผนกปกครองกรก็ทำเรื่องแบบเช็คว่าเราชื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ย เช็คว่าเราชื่ออะไรเราเป็นกี่ปีอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็อยู่ แยกหน่วยมาประมาณ2 วัน นอนที่ <coughs> กฟล2 วัน แล้วก็วันที่3ก็จะได้กลับบ้าน ของผมผัดผมอ่ะผัด3/66มันได้กลับ15 วัน อันนี้ได้กลับบ้านครั้งแรกนะ ได้กลับ15 วัน เสร็จปุ๊บหลังจากกลับมา15 วันพอผมจะมาฝึกอีกประมาณ เกือบเกือบ เขาเรียกว่าอะไรของผมมันฝึก4 อาทิตย์เขาเรียกของผมมันบอกนี้ก็คือฝึก4 อาทิตย์4 อาทิตย์เสร็จปุ๊บเราก็จะได้แยกหน่วยอีกรอบหนึ่งก็คือ แยกหน่วยของกรอีกรอบหนึ่ง ก็คือมันจะแยกอีกรอบหนึ่งก็คือแยกรอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็คือผมจะไปตกที่บกกรก็คือ กองบัญชาการกองเรือยุทธการ ก็คือกองเรือยุทธการนั่นแหละ พอแยกเสร็จปุ๊บได้กลับบ้านเลยไหม บอกเลยครับว่าไม่ได้กลับ บอก พูดว่าไม่ได้กลับเลยมันก็แล้วแต่หน่วย แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกหน่วยของกรนะเฉพาะกรนะจะไม่ได้กลับบ้าน ก็คืออาจจะต้องทำงานก่อน อย่างเช่นของผมอ่ะต้องทำงานช่วยกองสนกร18 วัน ทำงานก่อน18 วัน 18 วันเสร็จปุ๊บ หัวหน้าเขาจะได้ลากลับบ้าน10 วัน 10 วันนะ อันนี้ รอบที่2ได้ลา10 วัน ผมได้ลาไปช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมา แล้วก็ หลังจากกลับมา10 วันเราก็ทำงาน18 วัน แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเขาจะจัดชุดกลับบ้านได้เป็นชุดละ ก็คือมันจะมีชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ก็ผมได้อยู่กับบ้านชุด4ชุด4นี่คือ ได้กลับช่วง รอบที่3อ่ะครั้งล่าสุดอ่ะครั้งที่3ได้กลับวันที่12 เมษาแล้วก็กลับมาที่ กองเรือยุทธการอ่ะวันที่10วันที่21เมษาเนี่ยแหละก็คือการกลับบ้านครั้งล่าสุดของผม แล้วก็ ครั้งต่อไปก็วันเดือนหน้าเป็นวันที่10 พฤษภาเป็นการกลับบ้านรอบที่4ก็จะมีประมาณนี้ละมั้งถ้าเกิดว่าเป็นการกลับบ้านของกรแต่ถ้าเราอื่นอ่ะผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้เราอื่นเดี๋ยวผมจะไปถามเพื่อนมาให้ หรือว่าจะไปหาข้อมูลมาให้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้บ๊ายบายทุกคน